โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี คณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมส่งกำลังใจและแสดงความขอบคุณจากหัวใจแก่ทหารกล้าจ่าเอกเทิดพงษ์ผมนรา สังกัดกองร้อยทหารช่าง กองบัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรีและตราด กองทัพเรือ ก่อนเดินทางไปรักษาตัวต่อยังโรงพยาบาลต้นสังกัดที่จังหวัดชลบุรี บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและซาบซึ้ง โดยทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงพลังแห่งความสามัคคี ขอบคุณต่อความเสียสละของทหารผู้ปฏิบัติภารกิจ ปกป้องอธิปไตยของชาติ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดตราด ทางโรงพยาบาลยืนยันอาการผู้บาดเจ็บดีขึ้น สามารถเดินทางไปรักษาและพักฟื้น โดยยังได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด สะท้อนพลังใจของคนไทยที่พร้อมยืนเคียงข้างผู้เสียสละเพื่อชาติ